สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลวันนี้ผมจ๋องReview จะมาแกะกล่อง ปืนฉีดน้ำไฟฟ้าว้าวเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี เดี๋ยวมาเราดูกันดีกว่าในกล่องมีอะไรบ้าง พอแกะกล่องออกมานะครับก็จะมีนี่แน่นอนตัวปืน มาพานท้าย มาอันนี้ silencer แบตเตอรี่พร้อมสายชาร์จนะครับสายชาร์จ อันนี้ scope แล้วก็กริบมือ ว้าว เดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่า ขั้นแรกปืนใช่ไหม ประกอบอะไรก่อนอ่ะใส่พานท้ายก่อนเลยพานท้ายนี่มีช่องใส่ ง่ายๆเลยแบบนี้เลย กดเข้าไปให้มันตรงดันเข้าไป แค่นี้ ต่อไปกริบมือนะครับกริบมือก็จะมีปุ่มตรงนี้กดใส่เข้าราง ดันเข้าไป เอาระดับที่ต้องการดันเข้าไปแล้วปล่อย ล็อกเรียบร้อย ง่ายๆต่อไป scope ก็จะมีตัวหมุนตรงนี้ เหมือนตัวคลาย scope นะ วิธีการคลายก่อนคลายให้มันหลวมๆก่อนแล้วเอาวางไปตรงตำแหน่งที่เราต้องการ คลายให้มันหลวมๆก่อนปึ๊บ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 โอเคหลวมแล้วพอมันเข้ารางก็จะเป็นแบบนี้นะ มันก็เลื่อนได้อยู่ใช่ไหมจับไว้แล้วหมุน หมุนเลย หมุนให้มันแน่น โอเคตำแหน่งที่ต้องการประมาณนี้ก็จะได้อย่างนี้ เรียบร้อยตัวนี้คือตัวหมุน เรียบร้อย ถัดมา silencer จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ มันถอดอย่างนี้แยกได้ด้วยนะ ถ้าไม่ใส่หัวจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าใส่ก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะยาวขึ้นมาอีกเป็นเหมือนท่อกระบอกอะไรสักอย่าง แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วถ้าเอาออก คิดว่าเอาออกสวยกว่า โอเคอันต่อไป แบตเตอรี่ใส่ยังไงแบตเตอรี่อยู่ตรงตูดตรงนี้ แกะ เปิดฝาแบบนี้ จะมีจุกขาวๆนะขาวๆดึงออกมามันไม่ใช่จุกหรอกมันเป็นฝาครอบเก็บไว้อย่าให้หาย แบตเตอรี่ตัวนี้นะ ดึงสายข้างในนี้ออกมา ดึงสายนี้ออกมาปุ๊บเป็นแบบนี้ ตรงแบตเตอรี่เองก็จะมีขั้วเหมือนกันเราต่อขั้วมันตรงกันมันจะมีกลิบอย่างนี้ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นเขี้ยวกลิบไหมเนี่ยมันจะมีอยู่แล้วก็ต่อให้มันตรงกดเข้าไปจะดังกิ๊ก กิ๊กนิดนึงเบาๆอันนี้คือมันล็อกแล้วเสร็จแล้วยัดกลับเข้าไป ง่ายๆเลยยัดกลับเข้าไป ยัดเข้าไปแล้วเสร็จใช่ไหมเอานี้ตัวนี้นะปิดกลับไป จุกเดิมแค่นั้นเลย ปิดกลับไปช่องเดิมมันก็จะพอดีช่องพอดีเป๊ะ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ แล้วก็ปิดตรงนี้ แค่นี้พร้อมเล่นแล้วฟังเสียง ว้าวตรงนี้ที่เติมน้ำ เดี๋ยวลองไปเติมน้ำแล้วลองยิงกันดู เติมน้ำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองมายิงกันดูนะ ยิงประมาณไกลอยู่นะถึงประตูนู่นเลยเห็นป่ะ ไม่รู้ว่าเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมกล้องเห็นไหม
อืมอืม
ว้าวเป็นไง แค่นี้ราคาประมาณ200กว่าบาทซื้อใน Shopee ไม่ได้ค่าโฆษณาอันนี้แค่อยากมาอวดของเล่นเฉยๆแค่นั้นแหละบ๊ายบาย